จากการแจ้งการของรัฐวิสาหกิจการบินลาว ในกรณีการโจะสายการบินจากเวียงจันทน์หาบ่อแก้วแบบบ่มีกำหนด หลายคนก็ตั้งคำถามว่าเป็นหยังสายการบินลาวจึงบ่สามารถลงไปจอดหรือว่าลงไปสนามบินสากลบ่อแก้วได้ สบายดีนะผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Phuthai Lifestyle เนาะมื้อนี้เราจะมาเว้าถึงเรื่องของสายการบินนั่นก็คือการบินลาวที่ว่ามีการแจ้งการออกมาในเกี่ยวกับการโจะสายการบินอ่าจากนครหลวงเวียงจันทน์หาแขวงบ่อแก้วเนาะซึ่งว่าในก่อนหน้านี้เมื่อวันที่สามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาการบินลาวได้ออกแจ้งการโจะสายการบินจากเวียงจันทน์หาแขวงบ่อแก้วซึ่งว่าเฮ็ดให้มีหลายคนในสังคมเนาะอ่ามีความคิดความเห็นอ่าหลากหลายเกี่ยวกับแจ้งการดังกล่าวล่าสุดในเมื่อวันที่หกกุมภาพันธ์สองพันยี่สิบสี่การบินลาวได้ออกแจ้งการฉบับใหม่ให้ทราบว่าการบินลาวจะสามารถปฏิบัติเที่ยวบินระหว่างนครหลวงเวียงจันทน์หาแขวงบ่อแก้วได้ในไวๆนี้โดยมีเนื้อในเอกสารรายละเอียดดังต่อไปนี้รัฐวิสาหกิจการบินลาวถือเป็นเกียรติมายังผู้โดยสารทั้งภายในและต่างประเทศที่นับถือให้ทราบว่าในระยะที่ผ่านมาการบินลาวได้จัดตั้งปฏิบัติเที่ยวบินแบบมอบเหมาเฉพาะเพื่อขนส่งผู้โดยสารตามการอนุมัติของกรมการบินพลเรือนแห่งสปป.ลาวเพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางระหว่างนครหลวงเวียงจันทน์หาแขวงบ่อแก้วมาฮอดปัจจุบันสนามบินสากลบ่อแก้วได้สำเร็จการก่อสร้างและเปิดนำใช้อย่างเป็นทางการแล้วซึ่งสนามบินดังกล่าวแม้นเป็นของภาคเอกชนเป็นของผู้สัมปทานในรูปแบบ บี โอ ที ดังนั้นเพื่อเพิ่มการบริการเที่ยวบินให้เป็นปกติการบินลาวจะต้องได้ปรึกษากับสนามบินสากลบ่อแก้วและภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อจะเจรจาเป็นเอกภาพในการสร้างแผนร่วมกันบินนะท่านผู้ชมซึ่งว่าสนามบินสากลบ่อแก้วเป็นสนามบินที่ว่าอ่าเป็นของภาคเอกชนที่ว่าสัมปทานเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำนั้นเนาะ ซึ่งว่าก่อนที่จะเอาเครื่องบินหรือว่าเอาอ่าสายการบินไปลงนั้นจะต้องได้ไปปรึกษาหารือกับอ่าเจ้าของสนามบินหรือว่าผู้สัมปทานสนามบินดังกล่าวเนาะท่านผู้ชมทางภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเพิ่นก็ได้แจ้งการมาว่าอาจะได้เปิดในไวๆนี้เนาะแต่ก็ตอนนี้ต้องขอเคลียร์ข้อมูลเอกสารต่างๆให้มันถูกต้องตามลำดับเนาะท่านผู้ชมเนาะเราต้องบอกเลยว่าในประเทศลาวของเฮานี้อ่ามีสายการบินอยู่บ่กี่สายเนาะท่านผู้ชมและผู้ที่ว่านำใช้หรือว่าผู้ที่อ่าเป็นลูกค้าของสนามบินหรือว่าสายการบินนี่ก็ในประเทศลาวเฮาก็ยังถือว่ายังมีบ่หลายเนาะท่านผู้ชมซึ่งว่าประเทศลาวของเฮาเป็นประเทศที่น้อยและก็ อ่า มีพลเมืองที่ว่าบ่ค่อยหลายปานใด มีการไปมาหาสู่กันก็ค่อนข้างจะบ่หลายเนาะ ในเรื่องของการใช้การบิน ในปัจจุบันที่ว่าสายการบินที่อยู่ในประเทศลาวนี้สามารถ อ่า ลงที่สนามบินบ่อแก้วได้เนาะท่านผู้ชมตามแหล่งข่าวที่ว่าเฮาได้มาสาเหตุที่การบินลาวยังบ่สามารถลงไปจอดอยู่ที่สนามบินบ่อแก้วได้ ก็คือยังบ่ทันตกลงเที่ยวบินกันเทื่อเนาะ เพราะว่ายังยังบ่ทันได้มีการโอ้ลมกันในเรื่องของเที่ยวบินสายการบินจัดคิวบินเนาะท่านผู้ชม หลายคนก็อาจจะรู้นำกันว่าคนที่ว่าเดินทางจากนครหลวงเวียงจันทน์ไปหาสนามบินบ่อแก้วนี้ไปหา อ่า บ่อแก้วนี้ถือว่ายังมีน้อยเนาะ ซึ่งว่าถ้าเฮาจะเปิดสายการบินสองสายก็คือมันจะเป็นการสิ้นเปลืองเนาะ ยกตัวอย่างก็คือ และคือจะยกตัวอย่างก็คือสายการบินที่ไปลงจอดอยู่ที่บ่อแก้วเนาะ จะมี อ่า การบินลาว แล้วก็จะมีล้านช้างแอร์เวย์เนาะที่ว่าไปจอดในสนามบินบ่อแก้ว ถ้าหากว่าเฮาใช้สองสายการบินนี้จะเป็นการสิ้นเปลืองเนาะ ซึ่งว่าคนที่เดินทางไปบ่อแก้วนั้นก็ถือว่าถามว่ามีหลายบ่ก็ ก็บ่ค่อยมีหลายปานใดเนาะ ซึ่งว่าถ้าเฮาใช้สองสายการบินถือว่ามันจะเป็นสิ่งที่ว่าสิ้นเปลืองเนาะ ฉะนั้นต้องได้เลือกสายการบินใดการบินหนึ่ง อ่า ถ้าเลือกลาวแอร์ไลน์ก็จะเลือกลาวแอร์ไลน์สายเดียวเนาะ หรือว่าจะเลือก อ่า ล้านช้างแอร์เวย์ก็จะเลือกล้านช้างเนาะ ถ้าหากว่าเฮาเลือกสองสายการบินจะเฮ็ดให้แบบว่าบางเทื่อเดินทางไปคนบ่เต็มยนต์ก็มีเนาะท่านผู้ชม ซึ่งว่ามันจะเป็นการสิ้นเปลือง และก็ในที่สุดก็คือจะขาดทุน แล้วก็จะต้องได้ปิดกิจการลงเนาะ เนาะท่านผู้ชมและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องที่เฮาอยากจะเอามาเล่าให้กันฟังในมื้อนี้เนาะ ถ้าเนื้อหาหรือว่าข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัย สำหรับท่านใดที่ว่ามีความคิดเห็นต่างก็สามารถคอมเมนต์ได้ภายใต้คอมเมนต์ของเฮาเนาะ หรือว่าท่านใดอยากให้เฮาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับหยังก็สามารถคอมเมนต์มาได้ หรือว่าสามารถส่งมาที่ inbox page ของเฮาได้เนาะ เดี๋ยวเฮาจะหยิบยกเอามาเว้าให้ท่านผู้ชมได้ฟังนำกัน และสำหรับท่านใดที่ว่าเบิ่งคลิปของเฮาอยู่ หากท่านคิดว่าคลิปของเฮามีประโยชน์หรือว่ามีสาระก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเนาะ เพราะว่าทุกการติดตามเป็นช่องทางเดียวที่เฮ็ดให้เฮามีกำลังใจเฮ็ดคอนเทนต์ดีๆออกมาให้ท่านผู้ชมได้ชมนำกัน ขอขอบใจสำหรับการติดตาม